ทุกคนรู้หรือไม่ว่าในขณะที่ผึ้งส่วนใหญ่จะอาศัยละอองเกสรและน้ำหวานของดอกไม้เป็นสารอาหาร แต่ทว่าผึ้งบางชนิดกลับไม่มีพฤติกรรมเหมือนผึ้งทั่วไป สวัสดีครับผมเสียงปักษาในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับผึ้งแร้งหรือ vulture bee ที่พวกมันวิวัฒนาการตัวเองมาเพื่อกินซากสัตว์ เหมือนกับชื่อของมันเช่นเดียวกันกับแร้งหรือไฮยีน่า เมื่อราวๆสิบปีที่ผ่านมานักกีฏวิทยา เขาได้ค้นพบว่าไม่ใช่ว่าผึ้งทุกตัวจะกินเกสรและน้ำหวาน ลึกเข้าไปในป่าดงดิบของคอสตาริกา พวกเขาได้พบกับผึ้งสามสายพันธุ์ที่ดูเหมือนกับว่าพวกมันจะชอบซากสัตว์ที่ตายแล้วมากกว่าดอกไม้ นักกีฏวิทยาพวกเขาได้ใช้วิธีดึงดูดผึ้งหลายชนิด โดยการแขวนชิ้นไก่ดิบไว้บนต้นไม้ในป่าดงดิบของคอสตาริกา และพวกเขาก็พบว่าผึ้งบางชนิดกินทั้งน้ำหวานและเนื้อ แต่พวกมันก็มีเพียงแค่สามชนิดเท่านั้นที่กินแต่เนื้อเท่านั้น และพวกมันก็คือผึ้งแร้ง ในการศึกษาที่ตีพิมพ์เมื่อเร็วนี้นักวิทยาศาสตร์ได้เปิดเผยว่าผึ้งแร้ง พวกมันมีแบคทีเรียในลำไส้ที่เจริญเติ